อ้า เอ้ย
คนเจ้าชู้ให้อภัยไม่ได้
โถ่ไอ้เกินไปแล้วนะเอาแต่กวนใจฉันตอนโทรหาชิโนบุทุกวันอยู่ได้ ออกไปเลย คราวนี้แหละฉันจะบอกตรงๆเลยนะฉันขอเลือกชิโนบุดีกว่าไฟ
เอ๊ะ อืม
ถึงร้องไห้ไปก็ไม่ได้ผลหรอกนะโถ่ไว้ฉันขออย่ารีบๆออกไปสักที เยอะ
<laughs> สงสัยจะเป็นแมวจรนะคะช่วงนี้เขาน่าผสมพันธุ์แล้วด้วย
นั่นสินะคะ
<laughs> จากนี้แหละฉันจะไม่สนอะไรแล้วจะต้องไปเจอชิโนบุให้จงได้
เอ๊ะ ลามูนออกไปแล้วงั้นเหรอ งั้นเราก็ไปเจอกันได้แล้วสินะ
อ่ารีบๆหาวันไปเดทกันเถอะนะ
ตอแหลทั้งเพ ยังรักกันดีมีความสุขตั้งหากล่ะ
เยอะก็หกหน้าลาหมูไม่อยู่สักหน่อยดิ
เดี๋ยวคืนวันเสาร์นี้เราก็จะบ่ำปั๊มลูกด้วยกัน
โถ่เอ้ยข่าวดีเลิกกันจริงๆแล้ว
เยอะเยอะ ชิโนบุ
เออ
เชื่อฉันเถอะนะ
ลูกชายคุณร่าเริงดีนะคะทำเอาฉันอยากมีลูกขึ้นมาเลย
จะเอาไปเมื่อไหร่ก็บอกได้เลยนะคะ
ใหญ่ลาหมูงี่เง่า
ด่าลิงนี่บ้าจริงๆทั้งที่มีเราอยู่ทั้งคนแท้ๆแต่กลับคิดถึงชิโนบุอยู่นั่นแหละต้องเอาให้ตายไปข้างหนึ่งเลย
น่าขายหน้าจริงๆเลยคุณนายคนนั้นน่ะขึ้นชื่อเรื่องการปล่อยข่าวลือจะตายไปป่านนี้แม่คงจะโดนคนทั้งโลกลุมหัวเราะเยาะเพราะว่ามีลูกชายไม่ได้เรื่องอย่างลูกแน่ๆ
หนวกหูนะ
เพราะว่าแกน่ะมันดีแต่สร้างปัญหายังไงล่ะ
ดีแต่สร้างปัญหาเหรอลูกชายตัวเองแท้ๆทำไมต้องว่าอะไรขนาดนี้ด้วยล่ะเนี่ย
แล้วมันจะทำไม
ในฐานะพ่อคงต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อหยุดสองคนนี้ซะแล้ว
ข่าวด่วนครับ ช่วงเวลา สิบโมงเช้าของวันนี้เครื่องบินที่กำลังแล่นผ่านเมืองโทโมบิคิจู่ๆก็ได้หายไปอย่างลึกลับเลยล่ะครับ
เอ้ามีข่าวด่วนนี่นะดูนั่นสิใกล้ๆบ้านเราเลยนั่นเนี่ย
จะทำท่าดีใจเพื่ออะไรเนี่ยพ่อ
ทำแบบนั้นไปอาตารุมันก็ไม่เลิกเป็นควายหรอก
เฮ้ยกลัวเยอะครับ
โถ่เว้ยถ้าอย่างนั้นสุดท้ายก็ต้องวิธีนี้แล้วล่ะ อะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะชิโนบุ
ดาลิงยังโกรธแก่รังควานชิโนบุอยู่อีกเหรอ
รอก่อนชิโนบุถ้าตัดสายทุกอย่างก็จบเลยนะช่างใหญ่หัวลามูเถอะเชื่อในตัวฉันทีขอร้องละ
ก็ไหนดาลิงเคยพูดว่าเกลียดชิโนบุนี่นะ
อย่าไปหลงกลเธอนะ
เข้าใจแล้วล่ะ
เฮ้
ฉันจะลองเชื่อใจอาตารุคุงดูนะ
ขอบคุณนะชิโนบุรู้ไหมว่าฉันรอวันนี้มานานขนาดไหน
นี่เรายังอยู่ตรงนี้นะยะ
ลามูก็แค่อากาศธาตุ
นะสินะเสียงลามูเหรอไม่เห็นได้ยินเลยไม่ได้ยิน
งั้นก็ส่งคลื่นรบกวนให้มากกว่านี้เลยแล้วกัน
ใหญ่ ใหญ่ลามูนั่นเล่นสกปรกอีกแล้วเหรอ
อะไรนะฉันไม่ได้ยินเลยอะ
ทำไมต้องมาหนวกหูเวลานี้ด้วยฟ้า ฮะ
มาต่อกันที่ข่าวต่อไปครับมีเฮลิคอปเตอร์หายไปอีกครั้งในเมืองโทโมบิคิซึ่งทางเรามีรูปถ่ายในช่วงเวลานั้นด้วยล่ะครับ
กรุณาดูตรงนี้ให้ดีนะครับ
นี่ก็คือโมโรโบชิอาตารุคุงสินะครับ
ณเวลานั้นเขาเองก็กำลังคุยโทรศัพท์กับแฟนสาวอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นยังพบการส่งคลื่นวิทยุที่ผิดปกติจาก ยู เอฟ โอ ของลามูจังไปยังบ้านของทั้งสองคนด้วยครับ ดังนั้นแล้วรูปสามเหลี่ยมนี้ก็คือ การสร้างหลุมดำขึ้นมานั่นเองครับ
ถ้างั้นแค่เลิกโทรก็น่าจะจบแล้วไม่ใช่เหรอ
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ฉันไปหาชิโนบุเลยดีกว่า
ฉันก็อยากเจอเธอนะ ถ้าคิดว่าทำได้ก็ลองดูสิ
อะไรอีกแล้วเนี่ย
เท่านี้ก็ออกไปข้างนอกไม่ได้แล้ว
ให้ตายก็ไม่ยอมหรอกเราตั้งใจจะไปหาชิโนบุจังไฟ
นี่อาตารุ
พ่อครับ ห้ามผมไปก็เท่านั้น
นี่นะ เป็นเสื้อกันฝนที่พ่อเคยใส่ตอนที่สมัยหนุ่มๆเอาไปซะสิเจ้านี่มันทำมาจากยางสายฟ้าไหลผ่านไม่ได้อย่างแน่นอน
พ่อพ่อครับ
โปรดวางใจเสียเถิด
เฮ้ย Cherry
วาระสุดท้ายของลูกชายเจ้าข้าจะดูเห็นกับตาเลยเชียวละ
ไปก่อนนะครับ ชิโนบุ
อาตารุพ่อจะจัดงานศพอย่างยิ่งใหญ่ให้แกเองไอ้ลูกชาย
นะโมพุทโธลิโพกระ
อย่าตามมานะไฟ เย้ย
อันตราย เฮ้ยฉันเป็นคนที่ด่าสังเวชจริงๆกุศลาธรรมากุศลา
กุศลาพ่อสิ ฉันจะไปเจอชิโนบุจะไปตายได้ยังไงกันเล่า
อาตารุคง
ชิโนบุ
หน่อยแน่ไม่ยอมให้ได้เจอกันหรอก
ไฟดับ
ไฟดับไปแล้ว
อาตารุคง
ชิโนบุ ชิโนบุ
อาตารุคง
ชิโนบุ
อาตารุคง
ชิโนบุ แม้อยู่ท่ามกลางฟ้าแลบแป๊บๆเธอก็ยังอยากมาเจอฉันเหรอ
ฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลัวพี่อย่ากลัวน้องจะไปรับ
ชิโนบุ
อาตารุคง
งั้นก็ตุยพร้อมกันไปเลยไหมจะได้จบรักสามเศร้านี่สักที
สงบดีจริงๆ โอ้ยโอ้ยหอนชาลวกไข่
เอ๊ะนั่นไง
เกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย
ชิโนบุปลอดภัยไหม
นายอยู่ที่ไหนเหรอ
จะรีบไปหาเดี๋ยวนี้แหละ
อาตารุคง
เออ ยังปลอดภัยดีสินะ เอ๊ะเอ๊ะ
ดีใจจังเลยนึกอยู่แล้วแหละว่าดาลิงน่ะต้องเป็นห่วงเรานะ
โหดร้ายที่สุด
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
พวกนายทั้งคู่กำลังย้ายใหญ่ฉันอยู่สินะ
เดี๋ยวก่อนเข้าใจผิด เจดาโบ